ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน วันนี้คลังโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มอีก หนึ่งจุดหก ล้านคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารทางด้าน เงินเยียวยา ห้าพัน บาทมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ อย่าลืมเช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันนะคะ เช้านี้คลังโอนเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาทให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก หนึ่งจุดหก ล้านคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับเงินโปรดตรวจสอบสิทธิ์นะคะ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วนะคะ แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียนหรือเปลี่ยนข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทโดยระบุว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่จุดศูนย์ ล้านคนนะคะ คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้นะคะ ขณะที่หลังการปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น สรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น หกจุดห้า ล้านคน ส่วนกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคนนะคะ ยังขาดอีก สี่แสน คน โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างไรก็ตามในวันอังคารคือวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านอีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคนนะคะ ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องและเปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะนะคะทำได้ง่ายๆว่าได้รับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ได้ทันทีนะคะ เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดเลือกเมนูตรวจสอบสถานะนะคะ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์และวันเดือนปีเกิดนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ยังรอเงิน ห้าพัน ขอให้ได้ ขอให้เงินเข้ากันเร็วๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ และท้ายนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและทุกการติดตามรับชม ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟัง และท้ายนี้ทางเราก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ